ดวงชะตาราศีมิถุน เกณฑ์ดวงของท่านจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือของชาวราศีมิถุนเอง สวัสดีชาวราศีมิถุนทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในตอนนี้ ดวงชะตาของท่านนั้นได้พบเจอกับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องส่งท้ายปี ชาวราศีมิถุนนั้นท่านจะพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบรีบร้อนแบบเร่งด่วน ส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากการที่ดาวอาทิตย์มีการโคจรเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ส่งผลต่อดวงชะตาของท่านเช่นกัน และในตอนนี้ชาวราศีมิถุนตัวท่านยังคงได้รับแรงอิทธิพลจากดาวมฤตยู หลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้นต้องเกิดความสับสนต้องเกิดความปวดหัว บางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะเกิดขึ้นเพื่อมาให้ท่านแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจึงควรที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และการใช้ชีวิตประจำวัน ชาวราศีมิถุนนั้นตัวท่านนั้นต้องหนักแน่นพบเจอกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนั้นกำลังใจถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ และสำหรับในตอนนี้ชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในครั้งอดีต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในช่วงต้นปีหรือกลางปี ปัญหาเหล่านั้นมีโอกาสจะหวนกลับมาเป็นปัญหาในช่วงนี้ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูเหมือนว่าชาวราศีมิถุนมีโอกาสจะพบเจอกับปัญหาเหล่านี้อีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ดูเหมือนว่าชาวราศีมิถุนนั้นจะรู้จักการรับมือ สามารถป้องกันสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ดูเหมือนว่าปัญหานั้นจะไม่หนักหนาสาหัสเหมือนกับที่ท่านเคยพบเจอ หรือในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีโอกาสที่ดีที่ท่านนั้นจะใช้เวลานี้แก้ไขปัญหาจบปัญหาได้ก็ถือว่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน และสำหรับการงานของชาวราศีมิถุนจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีมิถุนงานของท่านก่อนจะผ่านพ้นปีนี้ไป มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอกับงานที่มากขึ้น ค่อนข้างที่จะเหนื่อยสำหรับชาวราศีมิถุนกับการทำงาน และในช่วงเวลานี้ท่านจะมีงานบางสิ่งบางอย่าง ที่ท่านเคยคิดเคยหวังเอาไว้ ต้องพับเก็บต้องล้มเลิก มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนั้นไม่เอื้ออำนวย ชาวราศีมิถุนก็ขอให้ท่านถอยหลังหนึ่งก้าวขอให้ท่านเบรกไปก่อน ชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นจะพบเจอกับการทำงานที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากเดิม งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีความเกี่ยวพันกับการติดต่อบุคคลหลายคนหลายกลุ่ม การติดต่อประสานงานช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ จะมีทั้งคนที่ดีและคนที่มีความคิดความอ่านแตกต่างจากท่านออกไป ซึ่งการติดต่อประสานงานนั้นจะเกิดเรื่องติดขัดไม่ราบรื่นก็จะมีเกิดขึ้นบ้างแต่ท่านนั้นต้องระวังการใช้คำพูดที่รุนแรงจะเป็นต้นเหตุของการเกิดปัญหาต่างๆนานา ชาวราศีมิถุนจากนี้ไปท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับงาน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปพบปะลูกค้า การเดินทางไปประชุม ไปสำรวจพื้นที่ การเดินทางไปส่งสินค้าส่งงานต่างๆ ท่านต้องระวังปัญหาอาจจะทำให้เกิดการล่าช้าระหว่างการเดินทางนั่นจะเป็นต้นเหตุทำให้ท่านนั้นต้องเลื่อนนัดออกไป ซึ่งจะมีผลกระทบถึงงานของท่านค่อนข้างมาก สำหรับชาวราศีมิถุนท่านใดที่ในตอนนี้ท่านเป็นพ่อค้าแม่ค้า มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านนั้นจะพบเจอกับโอกาสใหม่ๆ หากท่านนั้นได้รับข้อเสนอดีๆจากคนที่หวังดี ก็ขอให้ท่านนั้นรับข้อเสนอนั้นไว้พิจารณา อย่าปัดทิ้งอย่าปัดตก มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ตั้งหลักปักฐานในรูปแบบใหม่ๆ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเปลี่ยนการค้าการขายย้ายที่ทำมาหากิน หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เริ่มต้นอาชีพใหม่ๆ ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนได้เช่นกัน แต่การเปลี่ยนแปลงการปรับดวงชะตาของท่านในแต่ละครั้งนั้น ถือว่าจะทำให้ท่านนั้นก้าวไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม จุดที่มั่นคงกว่าเดิม เชื่อว่าชาวราศีมิถุนการงานของท่าน นับแต่นี้ไปจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก ชาวราศีมิถุนท่านใดที่รอคอยการสอบเข้าราชการ การสอบเข้างานที่ท่านหวัง รวมไปถึงการรอเรียกตัวการรอเรียกสัมภาษณ์ ก็ถือว่ามีโอกาสสูงที่ท่านนั้นจะสมหวังอย่างที่ท่านตั้งใจ มีเกณฑ์มีโอกาสกับสิ่งที่ท่านรอคอยนั้น ใกล้เข้ามาทุกขณะ ใกล้เข้ามาทุกที ขอให้ท่านเตรียมความพร้อมให้ดี เชื่อว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานของชาวราศีมิถุนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และสำหรับการเงินของชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนการเงินของท่านก่อนจะผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ท่านจะพบเจอกับโอกาสใหม่ๆยื่นเข้ามาหาท่าน เป็นโอกาสที่ท่านนั้นจะสร้างรายได้ได้ดีกว่าตอนนี้อย่างแน่นอน โอกาสนั้นจะเข้ามาในชีวิตของท่านซึ่งจะส่งผลถึงการเงินของชาวราศีมิถุนในช่วงถัดจากนี้ไปค่อนข้างมากเลยทีเดียว ชาวราศีมิถุนในตอนนี้ดูเหมือนว่าท่านค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายที่นอกเหนือจากการคาดเดา นอกเหนือจากการวางแผนเกิดขึ้นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายที่เกิดจากตัวท่าน รวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดจากทรัพย์สินของมีค่าเกิดชำรุดเกิดเสียหายในตอนนี้ ก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านต้องวางแผนการเงินของท่านให้ดี มีโอกาสที่ท่านต้องควักต้องจ่ายบ่อยกว่าปกติก็จะสามารถเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน และชาวราศีมิถุนในตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งหรือสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่ท่านรับอยู่เป็นประจำในทุกๆเดือน รวมไปถึงเงินพิเศษเงินโบนัสต่างๆ ก็เริ่มที่จะทยอยเข้ามาหาชาวราศีมิถุนในช่วงถัดจากนี้ แต่ชาวราศีมิถุนการเงินของท่าน มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินพิเศษเข้ามาอีกสองช่องทาง หนึ่งนั่นก็คือความสามารถพิเศษของท่านจะสามารถทำเงินทำทองให้กับท่านได้ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพพิเศษที่ท่านนั้นได้ลองทำใช้เวลาว่างทำก็ไม่คิดว่าจะได้รับผลตอบแทน มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้เงินได้ทองจากอาชีพเสริมของท่าน ก็ถือว่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องภูมิใจของท่านอย่างแน่นอน เรื่องที่สองชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นมีเกณฑ์สูงเหลือเกินที่ท่านนั้นจะได้ขายสิ่งของที่ท่านต้องการจะขายของอะไรก็แล้วแต่ที่ติดไม้ติดมือทำให้ท่านนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลในการซ่อมบำรุงในการรักษา ในตอนนี้มีโอกาสที่ท่านจะปิดดีลปิดจ็อบได้สำเร็จ ก็จะทำให้ท่านนั้นมีเงินเข้ามาใช้จ่ายภายในครอบครัว และหนี้สินของชาวราศีมิถุนมีโอกาสที่ท่านจะได้ปิดหนี้โปะสินกันในช่วงปลายปีนี้ เริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ชาวราศีมิถุนนั้นตัวท่านนั้นจะมีหนี้สินที่ลดลง การใช้ชีวิตนั้นจะดีขึ้น ท่านจะลืมตาอ้าปากได้ก็ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสำหรับในตอนนี้ชาวราศีมิถุนตัวท่านเคยให้ใครหยิบยืมหรือเคยช่วยเหลือใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทอง การให้ยืมทรัพย์สินของมีค่า มีโอกาสที่ในช่วงร้อยต่อของปีนี้ก่อนจะผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรืออย่างช้าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวมิถุนทั้งหลายมีโอกาสที่ท่านจะได้เงินได้สิ่งของของท่านกลับคืนมาบ้าง มากบ้างน้อยบ้าง หรือได้กลับมาในรูปแบบของการชำรุดเสียหาย แต่ท่านนั้นก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ของของท่านกลับคืนมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เกี่ยวกับการเงินของชาวราศีมิถุน สำหรับการเสริมดวงชะตาส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนั้นหากทำการเสริมดวงสิ่งที่ท่านควรจะทำนั่นก็คือชาวมิถุนทั้งหลายท่านควรที่จะไปไหว้สักการะองค์พระประธานและท่านควรที่จะไปไหว้สักการะองค์พระปรางประจำวันเกิดของท่าน และชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นควรที่จะสวดมนต์ให้เป็นประจำอุทิศกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้หากท่านทำเป็นประจำก็จะสร้างความเป็นสิริมงคลทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นพบเจอกับสิ่งที่ดีพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคล ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนก่อนจะผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ